ใครที่ตอนนี้ใช้รถ Toyota Majesty อยู่นะครับ แล้วมองหาการแต่งรถนะครับในแบบที่หรูๆพิเศษไม่เหมือนใครเนี่ย ผมอยากให้มาดูรถคันนี้ครับ Majesty คันนี้เป็นตัวล่าสุดเนี่ยที่เอามาแต่งที่ผมพูดได้ว่ามันเป็นแบบ Luxury Style ไม่แพ้กับพวกรถ Toyota Alphard Lexus หรือว่าเป็นพวก Benz ต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันดีกว่า เรามาดูกันเลยครับ คันนี้ก็คือได้เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะ VIP ตัวล่าสุดนะครับที่เรียกว่าท็อปที่สุดตอนนี้มาดูออปชันดีกว่า โอ้โห นั่งแล้วสบายมากครับ อันนี้แล้วก็ทุกท่านดู ปิดมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนเปิดครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยับเดินหน้าถอยหลัง ปรับเอนนอนไฮไลท์อันนี้เลยครับไฮไลท์ที่เฉพาะเรา เพราะเราคำนึงถึงความต้องการของลูกค้า ถ้าเกิดเป็น Majesty ตามปกตินะครับ เขาจะติดตั้งเบาะ VIP ได้อยู่ประมาณนี้เท่านั้น ถึงเวลาเนี่ยมันจะถอยแล้วติดซุ้มล้อ แต่คันนี้เบาะตัวนี้ได้ดีไซน์มาแบบนี้ครับ หุบเข้า หุบออกได้ เพื่อที่ว่าไงครับ หุบออกเนี่ยเพื่อให้มีพื้นที่กว้างขวางให้คนเดินไปข้างหลังได้ แต่ว่าหุบออกงี้มันจะถอยได้ไม่สุดครับ พอเรามาหุบเข้างี้ เลยซุ้มล้อแล้วครับ ดูทุกท่านถอยได้แบบ แหม ขาเหยียดสุดๆครับทุกท่าน เห็นไหมฮะที่อื่นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่คิดถึงเรื่องนี้ แล้วมาดูฟังก์ชันของเบาะครับ เบาะตัวนี้เนี่ยมีทั้งระบบ Zero Gravity ครับ คือกดปุ๊บเนี่ยมันจะอัตโนมัติปรับเป็นการนอนแบบ 180 องศาให้ได้เลยนะครับ แล้วอยากให้มาดูตัวปุ่มหมุนตัวนี้ โอ้โห เหมือนกับคริสตัลเลยครับ แล้วก็มีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมดของเบาะต่างๆนะครับ มีทั้งเป่าร้อนนะ มีทั้งนวดนะครับ มีการนวด massage ได้นะ มีการเขาเรียกว่ายกเบาะให้สูงให้ต่ำได้นะครับ ในแบบที่เป็นตัวนูนนะ เห็นไหม นอกจากนั้นครับทุกท่านนี่เลยครับที่วางแก้ว ผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบ นี่เลย แข็งแรงงานสวยกิฟเป็นโต๊ะที่ไว้วางคอมนั่งทำงานก็ได้นะครับ กินข้าวได้เลยครับ เรียกว่าเบาะตัวนี้เนี่ยคำนวณมาครบหมดครับถึงความทุกความต้องการ ทุกท่านครับ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้า Majesty คันนี้ที่ผมเชื่อว่าใครที่ออก Majesty มาก็อยากจะทำแบบนี้ครับ นี่ก็คือ Partition ครับที่ออกแบบมาพิเศษ ดีไซน์มาแบบหรูหราเฉพาะสำหรับรถ Majesty เลยนะครับ โอ้โห งานดูงานลายไม้เลิศหรูเลยครับ แล้วก็ผมเปิดมาเนี่ย อันแรกนะครับ อยากให้ดูก็คือจอทีวีที่พับเก็บได้ แล้วดูลูกเล่นครับว่าตัวนี้ก็เป็นสมาร์ททีวีที่สามารถจะเลือกได้เลยครับ จะดูหนังอะไรหรือแม้กระทั่งเห็นไหมมีทั้ง Netflix YouTube นะครับ ลูกเล่นต่างๆ ครบหมดนะครับ ทุกท่านแต่ที่สำคัญที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นก็คือว่า คันนี้นอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยสิ่งที่พิเศษของเรานี่ก็คือระบบ Car Audio ครับที่เราใส่เข้าไปในคันนี้เนี่ยทุกอย่างจะเข้าช่องหมดแต่เสียงดีมากๆ ลองฟังดูครับ มิติเสียง เบสทุกอย่างกระหึ่มเลยครับ เรียกว่าเป็นระบบคล้ายๆกับเป็น Dolby Digital Surround เลยคันนี้ ผมปิดจอลงมา ตัวนี้ยังมีความเป็นส่วนตัวครับ เพราะเราคุยกันเนี่ยนะครับ มีกระจกกั้นคนขับก็จะไม่ได้ยินอะไรนะครับ แล้วเราสามารถจะเปิดกระจกเพื่อคุยกับคนขับได้ แล้วยิ่งกว่านั้นครับ ตรงนี้มีที่ตัวนี้สไลด์ออกมาครับท่านเป็นที่พักขา แน่นอนกับชุดเครื่องเสียงของ Mercury ครับที่จัดเต็มแล้วก็มีทั้ง USB 3.0 นะครับ มีทั้ง Type C ตัวปกติแล้วก็มีที่ตัวนี้ครับที่เอาไว้ชาร์จไฟเอาไว้ต่อสำหรับจะมีคอมพิวเตอร์ในรถหรืออะไรเงี้ยประชุมซูมอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถใช้งานได้กับตรงนี้เลยนะครับ ทุกท่านครับแล้วนี่ก็คือการแต่งรถ Majesty ในแบบ Luxury VIP ที่ทาง Mirage เราเนี่ยจัดสรรให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบาะนะครับ Partition ทั้งระบบเสียงความบันเทิงทุกอย่าง รวมถึงการแต่งรถทั้งหมดนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สอบถามมาได้ที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับทุกท่าน